ตั้งแต่ที่ผมทำคลิปสอนดริฟท์ไปเนี่ยคำถามที่ถามผมบ่อยที่สุดก็คือ ไม่มีเบรกมือเนี่ยดริฟท์ได้ไหม และคำถามที่สองที่ถามบ่อยที่สุดก็คือ ไม่มีคลัตช์เนี่ยดริฟท์ได้ไหม อ่อนหัด ไม่มีเบรกมือ ก็ดริฟท์ได้ ไม่มีเกียร์
Pendo killed the beat.
ก็ดริฟท์ได้ ไม่มีคลัตช์ ก็ดริฟท์ได้ ไม่มีเบรก ก็ดริฟท์ได้ ไม่มีมือ ไม่ใช้มือซ้าย ก็ดริฟท์ได้ ไม่ใช้ขาซ้าย ก็ดริฟท์ได้ ดู เอาจริงๆครับ ถ้าเราจับอาการรถได้แล้ว เบี่ยงรถได้ถูกจังหวะ กะองศาได้พอดี ปล่อยคันเร่งถูกจังหวะ สะบัดพวงคืนพวงได้ถูกจังหวะ มันก็จะดริฟท์ได้ง่ายมาก จนแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ทำให้เราดริฟท์ได้ไม่เหนื่อย เล่นได้นานมาก ใครที่สนใจอยากดริฟท์เล่นด้วยกันเนี่ย ก็พิมพ์เข้าไปใน Content Manager ช่องออนไลน์พิมพ์ว่า ThunSpeed ก็จะเจอเซิร์ฟผมครับ กดลิงก์ Discord จากตรงนั้นได้เลย แล้วเข้าไปโหลดรถ โหลดสนาม แล้วก็มาเล่นกันได้เลย ส่วนใครที่ยังดริฟท์ไม่เป็น ผมทำคลิปสอนไว้แล้ว ไปดูกันได้ครับ